ครับผม สวัสดีครับ นิวตันฟาร์มครับผม มื้อนี้จะมาอัปเดตหนูให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้นะครับอยู่ฟาร์มก็เหลือหนูที่ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่บ่หลายแล้วนะครับก็สิมาอัปเดตมื้อนี้ก็มาค่ำๆนะครับ พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดบ่อเฮ็ดหยังนะครับก็เลยบ่มีโอกาสได้ถ่ายตอนกลางเว็นนะครับ ก็มาถ่ายค่ำๆพี่น้องแสงก็อาจสิบ่พอแหน่นะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็น สายเชียงรายนะครับ ตัวผู้นะครับ เชียงราย อันนี้เป็นลูก กาฬสินธุ์ครับผมกาฬสินธุ์ร้อยทั้งหมดนะครับ บ่พอนะครับบ่มีหม่องไว้ก็เลยได้มาฝากเพิ่นไว้นะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับเอาไว้ เฮ็ดบ่อแล้วก็สิได้ย้ายไปนะครับ ตอนนี้ล้นแล้วครับผม บ่บ่พอนะครับ นี่เป็น กาฬสินธุ์ร้อยทั้งหมดนะครับ ตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวเมีย เมียกาฬสินธุ์2ตัวนะครับตัวนี้ท้องแล้วครับ บ่แยกนะครับผสมแบบ1ต่อ2นะครับปล่อยคลอด คลอดบ่รวมนะครับ ลูกพ่อก็ จับง่ายนะครับจับคุ้นๆนะครับเดี๋ยวสิจับให้เบิ่งนะครับ คุ้นๆมือนะครับ หนูอยู่ฟาร์มบ่แคะนะครับ ก็เลยเป็น ที่น่าสนใจของหลายๆฟาร์มนะครับ กับมือใหม่นะครับ ผู้มือใหม่เพิ่น ย้านหนูนะครับก็ มาเล่นหนูคุ้นนะครับก็ หลายคนก็ ชมมาหลายนะครับว่าหนูเลี้ยงง่ายนะครับ จับไปเบิ่งครับผม นะครับ คุ้นนะครับ รับได้นะครับ ปล่อยก็ได้ครับผมปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ สายกาฬสินธุ์นะครับผม ง่ายๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับผม ง่ายๆครับผม ตัวนี้ยังบ่ได้สั่งนะครับเพราะยังไม่มีเวลาสั่งนะครับ โอ้ให้ลูกหลายสุดแล้วครับผม อายุ ตอนนี้อยู่7 เดือนนะครับหนูตัวนี้ หนูขุ่นครับจับได้นะครับ หลายท่านที่มาเบิ่งเพิ่นก็อยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับไปเฮ็ดแนวนะครับ ก็ขายไปหลายแล้วนะครับ ครับไปเบิ่งบ่อต่อไปพี่น้อง เป็น หนูพันธุ์นะครับ หนูพ่อแม่พันธุ์ที่ อันนี้นอนนะพี่น้องบ่ได้ตายนะครับนอนนะครับ สมบูรณ์หลายนอนเล่นไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็น คัดมาแล้วนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ คัดไว้15คู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4เหลืออยู่4คู่นะครับ เพิ่นมาเอาไปหลายแล้วนะครับก็ ฝากบอกนะครับผู้ใดที่สนใจนะครับหรือว่า ทักแชทของทางฟาร์มไปแล้วนะครับให้ฟาร์มมาเอานะครับเพราะว่าหมดแล้วก็คือหมดนะครับผมบ่มีหนูให้แล้วนะครับ ซุมที่ขายได้ก็มีอยู่แค่เห็นนี่แหละครับ หนูเนื้อเบิดนะครับหนูเนื้อขาดตลาดเพราะว่า เพิ่นก็กินหลายครับถึง ผู้เพิ่นลงมาจากกรุงเทพก็เอาไปกินนะครับก็หมด นะครับหมดหลายแล้วนะครับบ่มีให้นะครับหนูเนื้อ นี่เป็น หนูน้อยครับผมอายุ1 เดือนนะครับ1 เดือน กับหนูแม่กาฬสินธุ์ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ว่าแม่นแม่เพิ่นนะครับลูก เป็น บ่มีบ่อใส่นะครับก็เลย เอามาไว้นำกันเพราะว่าแม่เพิ่นแยกไปผสมแล้วนะครับ อันนี้ให้ลูก7 ตัวครับผม ลูก7 ตัวนะครับบ่อนี้ นะครับลูกมัน ยังซนๆอยู่ครับบ่ออกมาให้เบิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาเบิ่ง อีกบ่อหนึ่งครับเพิ่นออกลูกนะครับ หนูขอดนะครับ นะครับ ขอด7 ตัวครับพี่น้อง กาฬสินธุ์ ลอยนะครับ อันนี้เป็น พ่อเพิ่นที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพิ่นหลีนะครับ กับย่านตัวแม่นะครับอันนี้เป็น ขอดร่วมนะครับบ่ได้แยกนะครับ เป็นขอดร่วมกันเลยนะครับ บ่ได้แยกเนาะก็อยู่ได้พี่น้อง ผู้ที่เพิ่นว่าบ่แยกคลอดกัด หนูกัดลูกกัดหยังนะครับก็ ยังบ่ทันได้เจอปัญหานะครับถามว่า เคยถูกกัดบ่ก็มีนะครับมีถูกกัดนะครับแต่ว่า เป็นแม่แรกนะครับถ้าแม่ต่อไปก็บ่กัดพี่น้อง อยู่นี่ดึงนะครับขุดจับได้ อันนี้เป็น เชียงรายครับผมผู้เชียงรายนะครับ ผู้เชียงรายกับแม่ขอนแก่นนะครับ เพิ่งเอาลงนะครับบ่อนี้มื้อนี้ให้กินหญ้าครับผม ซับกันนะครับให้กินหญ้าไปนำ เว้นมือเว้นมือครับหัวอาหารครับข้าวเปลือกนะครับ นี่แม่ขอนแก่นครับผม ติดแล้วครับ ที่แยกสาเหตุที่แยกนี่ตัวผู้บ่พอนะครับ ก็เลยได้แยกออกไปสมบ่อใหม่นะครับ อันนี้ก็กาฬสินธุ์ร้อยครับพ่อแม่กาฬสินธุ์ครับผม นะครับเดี๋ยวจะจับให้เบิ่งอีกนะครับ ขุ่นนะครับผม จับง่ายๆครับ เบิ่งนะพี่น้อง จับมือเปล่าเลยครับผม จับมือเปล่าให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง นะครับให้ว่าหนูอยู่ฟาร์มจับยากนะครับ จับได้นะครับ มือเปล่านะครับบ่ต้องมีถุงมือนะครับ จับเลยครับผม ว่าได้ครับผม ครับบางฟาร์มผม บ่รับประกันนะครับเพิ่นบ่จับให้เบิ่งจั่งซี้นะครับ เพิ่นเอาแนวคีบจับนะครับผมนี่จับให้เบิ่งเลยนะครับ จับให้เบิ่งกันสดๆเลยนะครับปล่อยเลยก็ได้นะครับ บ่หนีครับผมคุ้นนะครับ ก็เลยเป็นที่น่าสนใจของหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่แคะเนาะ จับง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับผม กาฬสินธุ์สายกาฬสินธุ์ที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ ถือว่าคุ้นครับบางฟาร์มที่เพิ่นไปซื้อมาเพิ่นก็มาถามนะครับว่า หนูฟาร์มอื่นคือแคะนะครับเพิ่นก็ มาปรึกษาผมก็บ่รู้นะครับอันนี้คือบอกเลยว่าบ่รู้เพราะว่าแต่ละฟาร์มนี่ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใดนะครับ อันนี้ก็หนู28มื้อครับผม28มื้อสิเข้าเดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ5ตัว กาฬสินธุ์ครับผม เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกเบิ่งจะชัดนะครับ สายกาฬสินธุ์ร้อยนะครับ ลูกน้อยนะครับ เพิ่ง 1 อาทิตย์นะครับผม นี่เพิ่งลืมตานะครับ ระบบน้ำอยู่ฟาร์มนะครับ ก็ยังเป็นแบบกระป๋องอยู่นะครับ แล้วเป็นแบบจุกน้ำก็มีแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เพียงพอนะครับ ยังได้ปรับปรุงอีกหลายนะครับ ก็เลยมีทั้งแบบกระป๋องแล้วก็มีทั้งแบบจุกนะครับ สายกาฬสินธุ์อยู่ฟาร์มก็ลูกดกนะครับ ก็ถือว่าบ่ดกนะครับ ปานกลางนะครับผม ลูกอยู่ที่เจ็ดแม่ เจ็ดตัว แปดตัวนะครับ อันนี้สายขอนแก่นครับผม เพิ่นออกลูกนะครับนะ ขอนแก่นร้อยนะครับ ขอนแก่นนี่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะครับ แต่ว่าลูกเพิ่นบ่อยากดกปานใดนะครับ สายนี่ มันก็แล้วแต่ฟาร์มแต่หม่องนะครับ ที่ผมเอามานี่ลูกบ่ดกนะครับ นี่กาฬสินธุ์ร้อยครับผม ผสม ยังบ่ติดครับ ขอนแก่นผมเอามาบ่ค่อยดกนะครับลูก ยังสู้กาฬสินธุ์กับเชียงรายบ่ทันได้นะครับผม อันนี้เป็นฝั่งของเชียงรายครับผม ฝั่งนี้นะครับ นี่สมอยู่นะครับ เชียงรายกาฬสินธุ์ครับผม สมอยู่ ยังบ่ทันติดนะครับ มาเบิ่งลูกหนูครับผม ลูกหนูเชียงราย ฟังเสียงพี่น้อง ใหม่ๆ ครับผม คลอดนี่ครับ 27 ครับผม มื้อนี้เลยครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ นี่ครับ แม่มันคุ้มไว้นะครับ แม่มันเอาหญ้าคุ้มไว้ คลอดกับตัวผู้นะครับ แต่ว่าผมแยกออกเพราะว่าผมบ่สิได้เอาตัวผู้ไปผสมนะครับ ก็เลยได้แยกออกไว้ นี่ก็เชียงรายครับผม ออกมื้อเดียวกันครับผม ฮ้องระงมเลยครับผม นะครับ ดกนะครับ ซุมนี้ ให้ลูกเจ็ดโต แปดโตนะครับ ทั้งสองบ่อนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับเชียงรายนะครับ สำหรับสายเชียงรายเนาะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับผม เจ็ดแปดตัว นี่คือกันครับ เจ็ดแปดตัวครับผม ลูกเพิ่นอยู่นี่นะครับ มันปกไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับ ลักษณะหนูสิออกลูก เพิ่นจะเฮ็ดฮังจั่งซี้แหละครับ แล้วก็คลอดนะครับ ฟังเสียงลูกเพิ่นจะฮ้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสิมาแชร์ประสบการณ์ อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ